ไทยเรายังมีวรรณคดีไทย หลายเรื่องสามารถ ถ่ายทำอย่าง อลังการนะครับหมายว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มัน อลังการอะถ่ายออกมามันดูดี บทดี costume ดี มุมดี ตัดต่อดีอะไรก็เรียกว่าถ่ายออกมาได้อย่าง เหมือนงาน masterpiece เลยนะเช่นเรื่อง พระอภัยมณีเนี่ยก็ได้นะครับ เรื่องนางนพมาศก็ได้ ว่าลอยกระทงใครๆก็รู้จัก นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เราจะได้เห็นวิถีแล้วก็ ปรัชญา พุทธอยู่ใน หนังไทยอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ตลกมันก็ มีได้สอดแทรกแต่ว่าที่จะเน้นคือวิถีแบบไทยๆ นะฮะวิถีไทยต้องเน้น ที่สวยงาม แล้วก็เป็นธรรมชาติ ไม่เหมือน ไม่รู้สิถ้าผมวิจารณ์ผมก็ไม่ได้ มันมีหนังที่สร้างโดยจริงๆท่านสร้างดีนะหนังที่ ท่านมุ้ยใช่ไหม สร้างหนัง เรื่องอื่นๆที่เป็นภาพยนตร์ก็ดี คุณภาพ แต่ไอ้ช่วงที่แบบ มาทำสงครามหนังสงครามเนี่ย ผมดูแล้วมัน ไม่ชอบการเล่าเรื่องแบบ ฝรั่ง คือท่าน เล่าเรื่องแบบฝรั่ง ดูก็มันแบบรู้เลยวิธีคิดแบบฝรั่งเดินเรื่องแบบฝรั่งเล่าเรื่องแบบฝรั่งมุมมองที่ฝรั่ง มันไม่เป็นธรรมชาติของเอเชีย ไม่เป็นธรรมชาติของเอเชียไง มันควรจะเป็นแบบ เอเชีย ธรรมชาติเอเชียมากกว่า ก็มีแค่นี้แหละที่จะ <laughs> นะฮะอยากให้ทำให้มันชัด นะครับเอาละ ซอฟต์พาวเวอร์ก็ ภาพยนตร์นี่พูดถึงในมุมภาพยนตร์นะครับ